สวัสดีค่ะ หนู เด็กหญิงธัญลักษณ์ อรุณรัตนกิจ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตัวแทนจากโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ จังหวัดจันทบุรี วันนี้หนูจะมาแข่งท่องบทอาขยานค่ะ บทอาขยานบทหลัก บทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกรรมา อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานรอนหาผ่อนไม่ ณ ชาตินั้น นรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ วังการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินทร์ไร้ชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราญ แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาสดี เป็นศรีเมือง